สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสรุป 4 สูตรในการแต่งนกออกแข่งนะครับผม จะมีวิธีไหนไปฟังกันครับ มือใหม่นะครับผมเอา 4 วิธีนี้ไปลองใช้กันดูนะครับผมวันนี้ผมได้สรุป 4 วิธีในการแต่งนกออกแข่ง มาฟังกันครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้ก็มาฟังนะครับผม วิธีที่หนึ่งนะครับผม เพื่อนๆต้องจับสังเกตนกของเราก่อนนะครับผม ว่านกของเราชอบวิธีการแต่งแบบไหน เข้ากับวิธีการแต่งแบบไหนแล้วเราทดลอง และนำไปใช้แล้วก็จำวิธีที่นกของเราชอบที่สุดนะครับผม มากันในวิธีที่หนึ่งนะครับผม วิธีที่หนึ่งนี่คือใช้กันเยอะนะครับผม ก็จะเป็นนกคู่นะครับผม นกคู่ก็คือนกคู่ผู้เมีย วิธีที่หนึ่งคู่ผู้เมียก่อนนะครับผม คู่ผู้เมียคือไว้ยังไงก็คือเราให้มันกินนอนกันอยู่ในกรงสองกรง เราเทียบติดกันไว้เลยเราคลุมผ้าให้มันอยู่ด้วยกันเลยแต่อยู่คนละกรงนะ เราให้อยู่แบบนั้นเลย นี่คือสูตรแต่งวิธีที่หนึ่งนะครับผมวันนี้คือมาสรุป นี่คือวิธีที่หนึ่งก็คือเทียบนกไว้สองตัวผู้กับเมียคือนกแข่งกับเราเลยให้อยู่กับตัวเมีย เราจะดูยังไงว่ามันจะติดคู่คือห่วงตัวเมียตัวนั้นให้เราสังเกตตอนที่มันเวลานอน ถ้ามันมาอยู่ใกล้กันนั่นคือติดคู่เราจะแต่งแบบติดคู่ไปแข่งนะครับผม แต่ถ้ายังห่างกันยังคือนี่คือยังไม่ได้นะครับผม ก็คือนกยังไม่ติดคู่วิธีที่เก่ง วิธีที่จะเอาไปแข่งวิธีที่หนึ่งก็คือแต่งแบบนกติดคู่นะครับผม นกจะต้องมานอนด้วยกัน เราจึงสามารถพานกไปแข่งได้ ให้เราสังเกตว่านกเราชอบแบบนี้หรือเปล่าเมื่อมานอนใกล้กันแล้วก็ชักออกไปต้องร้องต้องลิก ใช่ไหมถ้าร้องลิกคือนกตัวนี้ชอบแบบวิธีที่หนึ่งนะครับผม นี่วิธีที่หนึ่งนะครับผม เมื่อเพื่อนๆได้รู้วิธีที่หนึ่งไปแล้วก็มาดูวิธีที่สองนะครับผม วิธีที่สองนี่ก็คือสูตรที่สองก็คือจะเป็นผู้กับผู้ เราเอามาเทียบกันก่อนนะ ผู้กับผู้มาเทียบกันแล้วเราจะดูว่าเขาติดคู่ยังไงนะครับผม ให้เลือกตัวที่คู่ที่ชอบกันนะครับผมก็คือเหมือนเดิมครับเอามาเทียบแล้วดู ว่าเขานอนใกล้กันไหมถ้าเขานอนใกล้กันคือเขาชอบกันนะครับผม นั่นแล้วเราก็เอามาใส่กรงเดียว มันจะร้องเรียกกันอยู่อย่างนั้นนะครับผมแล้วเวลาปาไปเก่งเราใส่เย่คนละกรงใช่ไหมครับผม ให้เขาเห็นกันสักทีก่อนขึ้นราวนะครับผม ถ้าเขาให้ดียิ่งได้ราวใกล้ๆกันถ้าเขาได้ยินเสียงเรียกอีกตัวหนึ่งเขาจะร้องตายเลยนะครับผม หรือไม่ก็ให้อยู่ข้างสนามให้เขาได้ยินเสียงของอีกตัวหนึ่งครับผมที่เขาติดคู่นะครับผม สูตรที่สองก็คือคู่เกนะครับผม แต่ที่สำคัญนะเพื่อนๆทดลองเนี่ยเพื่อนๆต้องยังไงอ่ะ ต้องให้เพื่อนๆต้องรู้นกตัวเองนะว่ามันชอบแบบไหนเราต้องแต่งวิธีที่เข้ากับนกเราที่สุดนะครับผม มันจึงจะได้ผลนะครับผม แต่สูตรวันนี้ที่มาบอกสำหรับมือใหม่มากกว่านะครับผม มือเก่าเขาจะมีความรู้ของเขาอยู่แล้วนะครับผม ผมบอกให้มือใหม่สำหรับมือใหม่เท่านั้นอย่างนั้นนะ คือมือเก่าเขามีความรู้ของเขาอยู่แล้วนะครับผม บอกให้มือใหม่ได้ไปลองจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูก ไปลองวิธีที่ผมได้แนะนำใช้คำว่าแนะนำใช้คำว่าวันนี้ สรุปมา4สูตรเท่านั้นนะครับโอ้สูตรยังเป็นร้อยครับผมแต่ผมมาสรุปให้4สูตรสำหรับที่ตัวผมรู้นะครับผม จบไปสำหรับสูตรที่2นะครับผม และตอนนี้มากันถึงสูตรที่3นะครับผม สูตรที่3นะครับผมก็แนะนำให้ เพื่อนๆคิดว่าแบบปล่อยฝูงนะครับผม เรายังตัวผู้ตัวเมียสัก 3-4 ตัวเราปล่อยตัวเมียในกรงใหญ่เลยนะครับผม แล้วเราก็ปล่อยตัวผู้นี่ไปคุมฝูงนะครับผม ใช่ไหมเพราะว่าเราปล่อยไปคุมฝูงใช่ไหม สักวันก่อนสักวันสองวันก่อนแข่งนะครับผมให้เราไปจับไปถ่ายนกมา คุมฝูงแล้วจับมาไปแข่งนี่คือสูตรที่3นะครับผม วันนี้มาสรุป4สูตรนี่สูตรที่3สูตรที่3ที่ผมได้บอกไปก็คือ ปล่อยฝูงตัวเมียไว้กับตัวเมียเลยนะครับผม แล้วปล่อยมันไปคุมพวกตัวเมีย กรงไม่ต้องใหญ่มากนะครับผมให้เหมาะแก่เรา ให้เหมาะแก่การที่เราถ่ายนกกลับมาง่าย แล้วก็ไปแข่งได้นะครับผม ให้เพื่อนๆได้ลองไป ใช้กันดูนะครับผม สูตรที่3จำไว้คือปล่อยฝูง ให้มันเป็นหัวหน้าฝูงแล้วฝูงที่เหลือคือตัวเมีย ใช่ไหมครับผม แล้วก็ค่อยจับมาสักวันสองวันก่อนไปแข่ง จุดสังเกตเหมือนเดิมคือจะสอนตลอดก็คือบอกตลอดนะว่าให้สังเกตจุดสังเกตก็คือให้ดูที่นกเราชอบนะครับผม ผมจะบอกตลอดนะว่านกทุกตัวชอบไม่เหมือนกันนะครับผม นกบางตัวชอบอยู่กับตัวเมีย นกบางตัวชอบอยู่คู่เกผู้ผู้ คือแต่งแต่ละสูตรนี่คือสูตรใครสูตรมันนะครับผมไม่มีสูตรตายตัว แต่ที่ผมออกมาบอกผมจะมาแนะนำมือใหม่มากกว่านะครับผม สำหรับมือเก่าเขาก็จะรู้ของเขาใช่ไหมเราก็มาบอกมือใหม่นะ นี่คือสูตรที่3คือให้อยู่กับฝูงตัวเมีย วันนี้คือมาสรุป4ประเด็นหลักเลยนะครับผม4สูตรหลัก สูตร1สูตร2สูตร3และตอนนี้กำลังจะเข้าสูตรที่4นะครับผมมาฟังกันครับ สูตรที่4นี้ก็คือเหมือนที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ผมจะมาสรุปอยู่ให้อยู่ในสูตร4สูตรนี้นะครับผม ก็คือสูตรตัวผู้หวงไข่นะครับผม เราปล่อยไปในกรงกว้างๆกับตัวเมียเมื่อตัวเมียไข่แล้วเราจับตัวผู้ไปเข่ง นี่ก็คือสูตรที่4นะครับผม ผมมาสรุปให้4สูตร เพื่อนๆก็ลองไปนำใช้กันดูกันนะครับผม คือกับผมได้ทดลองแล้ว ออกมาบอกเพื่อนๆมือใหม่นะครับผม มือเก่าเขารู้เยอะนะครับผม ผมแค่มาปูแนวทางเบื้องต้นให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผม คือได้ลองเอาไปใช้กันนะครับผมและก็ดูคลิปผมคิดว่าได้มีประโยชน์สักนิดก็ยังดีนะครับผม เดี๋ยวมา ให้เพื่อนๆดู4ข้อที่ผมได้สรุปไปนะครับผม สูตรที่1ก็คือผู้กับเมียไว้คงคู่กัน ให้เขาติดคู่เดี๋ยวชักตัวผู้ไปให้เขาร้องให้เขาลิก เวลาไปเขวนใช่ไหมครับผม นั่นสูตรที่1สูตรที่2ก็คือผู้กับผู้แขวนให้ติดคู่แล้วไว้กรงเดียวกันแล้วพาไปเข่ง อันสูตรที่2ใช่ไหม สูตรที่3นี้3ก็คือปล่อยกับฝูงตัวเมีย ใช่ไหม ปล่อยกับฝูงตัวเมียแล้วก็ถ่ายไปเข่งก่อนมันไปเข่งสักวัน2วัน สูตรที่4นี่พูดบ่อยเลยนะครับผม ให้จำว่าลูกนกมันห่วงไข่ตัวผู้แล้วเราพาไปเข่ง มันจะมีความเป็นความห่วงลูกนะครับผม และสำหรับวันนี้ สรุป4สูตรเต็งของผมนะครับผมก็ได้บอกไปในคลิปเลยนะครับผมลองนำไปใช้กันดูครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม